การผจญภัยเริ่มต้นใหม่ในโลกแห่งจินตนาการ เด็กน้อยและเพื่อนตุ๊กตากระต่ายผู้ถือไม้กายสิทธิ์ออกเดินทางสู่วันใหม่ที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ ทุกก้าวคือการค้นพบ ทุกช่วงเวลาคือสายใยแห่งมิตรภาพที่ไม่มีวันขาด ตอนนี้ The Sims 4 มีกิจกรรมให้รับของฟรีมากมาย อย่าลืมมาเล่นกันนะคะ หมดเขตกิจกรรมวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้นะ ขอบคุณทุกคนที่ใช้โค้ด MHEEMEE ก่อนชำระเงินผ่านทาง EA App และขอบคุณสปอนเซอร์จาก EA ค่ะ หลังจากเข้าเกมมาเราจะได้ตุ๊กตาตัวนี้เป็นรางวัล quest แรกง่ายๆ ซื้อน้องเข้ามาไว้ในบ้านเรา แล้วให้น้องไปกอดกับตุ๊กตา ต่อไปย้ายตุ๊กตาให้มาอยู่ใกล้ๆทีวี แล้วนั่งดูทีวีรายการเด็ก ซื้อกล่องของเล่น แล้วย้ายตุ๊กตามาไว้ใกล้ๆกล่องของเล่น หยิบของเล่นในกล่องออกมาเล่นนะ แล้วย้ายตุ๊กตามาไว้ข้างๆเตียง แล้วให้เด็กมานอนที่เตียงนะคะ หมดวันสุดมหัศจรรย์กับเพื่อนใหม่ ถึงเวลาพักผ่อนเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับพรุ่งนี้ ตื่นมาให้น้องคุยกับตุ๊กตาเกี่ยวกับการผจญภัยในวันนี้ เข้าห้องน้ำซะหน่อย หาอะไรกินสักนิด ซื้อเครื่องทำลูกอมมากับภาคเสริม Businesses and Hobbies แล้วเริ่มทำลูกอมกันได้เลย และให้คุยกับผู้ใหญ่เกี่ยวกับปัญหาต่างๆ จากนั้นก็ต้องมาร่างแผนการ แล้วมาเล่าแผนนี้ให้กับตุ๊กตาฟัง แผนดูดีสุดๆ แม้วันหนึ่งจะต้องแยกจากกัน แต่ภาพถ่ายเหล่านี้จะเก็บช่วงเวลาสำคัญไว้ให้คงอยู่เสมอ เราจะได้บอร์ด magnet ต่อด้วย magnet รูป Willow Creek magnet Oasis Spring เมนูอาหารใหม่ Campfire Spot และสร้อยข้อมืออันใหม่มาด้วยกัน 6 สี ใครเล่นเกม The Sims 4 ก็อย่าลืมเข้ามารับของฟรีกันด้วยนะคะ